วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องพระศิวลีนะครับ พระศิวลีที่วัดไหนเป็นที่นิยมแล้วเขาใช้กันได้ผลนะครับ ใช้กันแล้วเด่นเรื่องโชคลาภมากๆ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เริ่มจาก ที่แรกเลยนะครับ พระศิวลีที่ผมว่าดังที่สุดแล้วในปัจจุบันนะเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่หากันมากที่สุดนะครับ ก็คือหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังของเรานี่เองนะครับทำไมถึงบอกว่าดังที่สุดก็ผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้ผลมากๆนะครับ โดยเฉพาะพระศิวลีที่อยู่ในชุดนะอ่าอยู่ในชุด พระเรียกลาภอ่าพระเรียกลาภของหลวงพ่อแฉ่งเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามองค์ด้วยกันนะครับ องค์กลางเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพุทธกวักก็เป็นพระพุทธนะครับ แล้วก็เหมือนกวักนี่แหละอ่าเขาเรียกพุทธกวัก แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพระศิวลี อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพระฉิมนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเรียกลาภอย่างดีเลยนะครับ ไปถามคนนนท์ดูได้ ไปถามสายตรงดูได้นะครับ ว่าใช้พระชุดเรียกลาภหลวงพ่อแฉ่งแล้ว อยากจะห้อยอย่างอื่นดูไหมล่ะ พระศิวลีที่สองนะครับ มาแรงมากๆในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับ เป็นพระกลางเก่ากลางใหม่นะครับ ก็คือศิวลีหลวงปู่โต๊ะนั่นเอง ศิวลีหลวงปู่โต๊ะเนี่ยเราจะแยกเอาเป็นสองแบบนะครับ แล้วก็สองเนื้อเท่าที่เราเห็นบ่อยๆนะ ก็คือแบบที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้จะมีความนิยมหรือว่าเล่นหากันเนี่ยสูงกว่าอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบหนำเลียบ หนำเลียบมันก็จะเนี่ยแหละคล้ายๆกับแหลมบนแหลมล่างอย่างนี้นะครับ คล้ายๆหยดน้ำอ่าแล้วก็มีอยู่สองเนื้อก็คือเนื้อเกสรดอกไม้นะครับ แล้วก็เนื้อใบลาน มันก็จะออกสีน้ำตาลกับสีเทานะครับ เป็นที่นิยมมากๆ แบบสี่เหลี่ยม ทุกวันนี้ถ้าสวยๆ ตัวท็อปท็อปเนี่ยผมว่า ต้องแปดเก้าหมื่นแสนหนึ่งได้แล้วนะปัจจุบันนะครับ ศิวลีที่สามนี่ก็มาแรงไม่แพ้กันนะครับ ปัจจุบันก็หลายๆหมื่น บางองค์ก็ขายกันเป็นแสนนะครับ ก็คือหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนั่นเองนะครับแต่ศิวลีของท่านเนี่ยเป็นพระเนื้อดิน พระเนื้อดินเนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันออกวัดหนองอีดุกนะครับ แต่จะออกวัดไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็มีค่านิยมสูงเช่นกัน เพราะว่าอย่าง สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยก็เล่นหากันหลายๆแสนนะครับ ก็ออกวัดเดียวกันคือวัดหนองอีดุกนั่นเอง เพราะฉะนั้น ศิวลีก็เป็นที่นิยมแล้วก็ผมว่า หกเจ็ดหมื่น แปดเก้าหมื่นเงี้ยหากันได้นะครับ ปัจจุบันนะครับสวยๆมีอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือแบบมีย่ามกับไม่มีย่ามนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะนิยมแบบไม่มีย่ามนะแล้วก็จะมีแบบพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์จัมโบ้อะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าจะหาเอามาลองใช้ลองห้อยหรือว่าเก็บสะสมเนี่ยก็ไปหาข้อมูลกันอีกทีนะครับอย่างสุดท้ายนะครับศิวลีที่ผมแนะนำเนี่ยจะไม่ใช่แบบห้อยคอแล้วแต่ผมแนะนำมากๆแล้วก็เชื่อถือมากๆเลยนะครับเพราะว่าศิวลีของคุณย่าบุญเรือนเนี่ยคาถาของท่านอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราจะไปบูชาพระศิวลีคุณย่าบุญเรือนเนี่ยเราก็จะไปหนึ่งวัดสัมพันธวงศ์นะครับสองวัดอาวุธโคสิตารามอยู่กรุงเทพทั้งคู่นะครับก็เราไปหาไปบูชาไปกราบไหว้ดูนะครับแล้วก็ลองอธิษฐานจิตขอโชคขอลาภกับท่านบางทีเราอาจจะโชคดีขึ้นมาก็ได้นะครับ